ถ้าให้เลือกเครื่องสำอางชิ้นเดียวที่พกติดกระเป๋าได้จะขอเลือกผสมรองพื้นใยไหมตลับนี้เลยค่ะชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็เก็บงานผิวได้กริบเกาะผิวได้ดีมาก
แป้ง มีชิ้น
เนื้อเนียนเรียบมากๆ แถมยังให้การปกปิดที่สูงสุดด้วยค่ะ เอาเป็นว่าฝ้ากระรอยสิวจุดด่างดำเนี่ยเก็บได้กริบลดขั้นตอนการลงรองพื้นคอนซีลเลอร์ไปได้เลยตอบโจทย์สำหรับคนมีเวลาแต่งหน้าน้อยแบบเรา
ค่ะ ตอบ
รุ่นนี้เขามีทั้งหมด สี่ เฉดสีให้เลือกนะคะ ซึ่งแต่ละเบอร์ก็มีความแตกต่างทางด้านของโทนสีค่ะ ซี หนึ่ง ขาวเหลือง ซี สอง ขาวชมพู ซี สาม ผิวสองสี และ ซี สี่ ผิวคล้ำค่ะ ชอบในความแป้งรุ่นนี้เพราะว่ามี
ค่ะ
refill ด้วย แนะนำครั้งแรกให้สั่งตลับจริงมานะคะ หลังจากนั้นสั่ง refill มาเติมได้เลยค่ะ ประหยัดมากๆสำหรับหน้าอิ๋ววันนี้เลือกเบอร์
ค่ะ
ซี สาม นะคะ ความพิเศษของแป้งรองพื้นรุ่นนี้ที่ไม่เหมือนใครคือยิ่งเหงื่อออกผิวยิ่งฉ่ำค่ะ เพราะน้องเขามี moisture ช่วยบำรุงผิวด้วย ไม่ต้องไปตามหาให้เสียเวลานะคะ ปักตะกร้าให้แล้ว